ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีบ้านน็อคดาวน์ทรงปัญญามาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านไม้ยกสูง ใต้ถุนยกสูงนะคะ สูงที่2เมตร20นะคะ ค่ะทำให้ใต้ถุนบ้านดูโปร่งนั่นเองนะคะ และทำให้บ้านดูไม่ร้อนด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวได้ให้เพื่อนๆได้ชมรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลยนะคะ ค่ะนี่คือใต้ถุนบ้านนะคะ ก็คือจะสูงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเป็นที่จอด รถใต้ถุนบ้านได้อีกนะคะ ลักษณะการวางลอดวางคานนะคะ ค่ะฝาบ้านนะคะก็จะตีแบบฝาเฟียมนะคะ กระเบื้องหลังคาก็มุงด้วยกระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ ค่ะบ้านหลังนี้ก็ประกอบไปด้วยนะคะ ทั้งหมดนะคะ มีระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่2คูณ13 เมตรนะคะ แล้วก็ระเบียงหลังบ้านนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่3คูณ13 เมตรนะคะ ค่ะตัวเชื่อมระหว่างห้องนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่2คูณ13 เมตรนะคะ ค่ะห้องนอนทั้งหมดมี5ห้องนะคะ แต่ละห้องก็จะกว้างอยู่ที่3คูณ3 เมตรนะคะ ค่ะและก็1ห้องรับแขกนะคะ ซึ่งห้องรับแขกก็จะมี ตรงฝาบ้านนะคะ สามารถ เป็นฝาบ้านที่เป็นฝาบ้านที่พับปิดเปิดได้นะคะ พับปิดแล้วก็พับเปิดเป็นห้องโล่งๆได้เลยนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะตีแบบแนวเรียบนะคะ ค่ะต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ซึ่งไม่สามารถเปิด เข้าไปดูภายในห้องได้นะคะ เพราะว่าช่างกำลังลงสีอยู่นะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ โครงสร้างเป็นไม้เต็งนะคะ ตัวเรือนบ้านก็จะเป็นไม้สักนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างห้องนะคะ กว้างอยู่ที่2คูณ13 เมตรนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นตัวเชื่อมนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่3คูณ13 เมตรนะคะ ตรงนี้ ค่ะ เป็นระเบียงหลังบ้านนะคะ ค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ มี2ระเบียงนะคะ ค่ะ แล้วก็มี1ตัวเชื่อมนะคะ แล้วก็มี5ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องกว้างอยู่ที่3คูณ3เมตรนะคะ แล้วก็1ห้องรับแขกนะคะ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ